วัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Rujira Saetia นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงการเข้าสู่ระบบหน้าล็อกอินค่ะ แล้วก็การเข้าถึงข้อมูล dashboard ค่ะ หน้านี้จะเป็นหน้าสมัครสมาชิกนะคะ แต่เรามาทำความรู้จักกับ config ก่อนนะคะ config จะเป็นไฟล์การเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะคะ ตรงนี้ค่ะ อันนี้จะแก้ตามชื่อเครื่องของเรานะคะ ส่วนไฟล์ ซี เอส อาร์ เอฟ นะคะ จะเป็นการป้องกันการเข้าถึงข้อมูลค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าแสดงฐานข้อมูลของเรานะคะ ที่เราได้ทำไป ส่วนหน้าล็อกอินนะคะ จะเป็นหน้าล็อกอินเข้าใช้ค่ะ แล้วก็ login process นะคะ จะเป็นการรับข้อมูลจากไฟล์ เพื่อไปสู่หน้าล็อกอินค่ะ Make user นะคะ ก็จะเป็นการสร้างผู้ใช้ใหม่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าสมัครสมาชิกนะคะ ที่เรากำลังจะทำค่ะ แล้วก็จะมาทำการสมัครสมาชิกของเรานะคะ แล้วก็กรอกอีเมลของเราได้เลยค่ะ ค่ะบรรทัดต่อมานะคะ ก็จะใส่ชื่อแล้วก็รหัสผ่านนะคะ โอเคค่ะ พอสมัครเสร็จแล้วระบบจะขึ้นว่าสมัครสมัครสมาชิกสำเร็จนะคะ แล้วก็เราก็สามารถเข้าสู่หน้าล็อกอินได้เลยค่ะ แล้วก็พิมพ์ล็อกอิน แล้วเราก็พิมพ์คำว่าล็อกอินนะคะ โอเคค่ะ แล้วระบบก็จะมาอยู่หน้าล็อกอินนะคะ ให้เราใส่ข้อมูลของเราเมื่อกี้ที่เราได้ทำการสมัครไปนะคะ โอเคค่ะ พอใส่รหัสเสร็จแล้วนะคะ ระบบจะเข้ามาสู่หน้า dashboard นะคะ ที่เราได้ทำการสร้างฐานข้อมูลไว้ค่ะ ระบบก็จะแสดงข้อมูลต่างๆ ที่เราได้ใส่ไว้ในฐานข้อมูลค่ะ จะมียอดขายแล้วก็จำนวนชิ้นขายนะคะ เออหน้าเว็บจะอยู่ตามที่เราปรับแต่งค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ